มูนมันก็มันไปผุกปาประชาพ,กพุปากลปากลปาล้าลนันไปอีกลสบายกับสบายดีสบายดีนพเม่พี่น้องเอฟซีเบอร์สุขุสุคนพี่น้องเนาะทางฝังไทยแต่กับพังลาวแม่เมยเอฟซีอยู่ทางไกลทางไกลอยู่ทางต่างประเทศเอาเงเนาะ อยทางไลกก็แล้วแต่พี่น้องที่เข้ามาเบิ่งมาชมคลิปช่อง y ยูทูบคงหวังยังใส่ใจกันด้วยเนาะคอยสนับสนุนคอยซัพพอร์ตเนาะเบิ่งคลิปเบิ่งโฆษณาทุกๆคลิปมันแหละพี่น้องเลยแต่ต้นจนจบอ่าสมือมาเนาะพี่น้องเนาะสมือตน้นสมือปลายอ่ขอขอบมุกขอบใจหลายพี่น้องเลยเนะาะจังไรก็บบทีบวากันพี่น้องเนาะในเรื่องอ่าเหตุคลิปต่างๆนาะนาะเนาะเพียงเนาะก็เป็น ยูทูบเบอร์เนาะบางบางอย่างก็อาจจะมีคนมักบางอย่างก็อาจจะบ่มีคนมักเนาะพี่น้นองก็คือว่าเนี่ยพี่น้องเลยการตีชมหรือว่านู่นนั่นนี่ของเฮานี่มันบอ่อ่าแน่นอนพี่น้องเลยเนาะอย่างไดก็บางเถื่อบางทีเอฟซีเฮาอบอหลายเนาะเห็ดยังเล็กเล็กน้อยก็อาจบทสีบทถือใจอ่าก็บอกวาน,นั้นเด้อพี่น้องเนาะก็ต้องกราบอขอโทษขออภัยเอาพี่น้องมื้อนี้เฮามาทางบ้านทางเฮือนของเงน สะพอนวิไลพี่น้องเไยเนาะแต่ว่าทางน้องกึกเนาะเพิ่นมีอาการแปลกๆเมื่อนี้เนาะพี่น้องจับผ้าจับยังนู่นนั่นนี่เห็นไหมพี่น้องเไยเนาะทางสะพอนวิไลจะเลยมัดพี่น้องเไยเนาะเอาไปเบิ่งไปชมน้ำกันเลยพี่น้องเไยตอนนี้พี่น้องเนาะทางสะพอนวิไลหาแนวมัดเราไ้อยู่พี่น้องเไยจังไดกับพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งไปชมโอ้ยนอนพี่น้องเป็นไตบะเราพี่น้องเไยเนาะกลับมาแบบพ่อแม่์ยังเปิ่นปัวมายังจังชันจังซีท่ะ อาชีตอาจจะดีขึ้นพี่น,องงนอกก้องไยเนาะอย่างไรก็เบื่องชมกานพี่น้องเนาะเอาจะเห็ดยังบัดน,นี่ทิไ,ไ,ไวไ้สเอนนาสร้างว่าแท้ิกไวเอา,างาฤฤอว่าแทไเอา้เอาสร้างวัดแท้อ้ร้านว่าทิกไวอ้่าเอางนนสาง่าวเอ้าา้กเอา้าส่แเอ้าง้าาารง้พอ้ากไปอ่อ นีเจ้าแลนโอืมเาเราให้แล้วันมันมันบอูมอเช้าั่นมันออืม้วเันกมันผูกเจ้าผูกไว้เจ้าผูกไว้แนี้แล้วเราแก้บ่ได้ไรบ่เราแก้บ่ได้เป็นหมอผูกแบบนี้นะเป็นด้ เออยผูกน้องบ่ผูกไว้แก่บริป็นนเราบ่เป็นบ่บเป็นจะแกบเป็นบ่คำผูกชำนี้แต่ไปบเป็นเลยเออหนังอยู่เลยบ่เออแต่ถือว่าผูกกันแบบนี้นี่โปกเลยเลยคอถือเอา่่างเธอชาเธอสิบเแล้วเิ็นบ่หาหบ่บ่อ่ห้บ่อใหมาเห็นเราเรามีอาการแบบนี้แต่เมนต้องผูกบ่ตาม เจ้าเจ้าสังเกตเบิ่งเห็นเราจะผ่าจะมีดเดมันเออเห็นเราจะผ่าจะมีดเนี่ยแบบ่ายังไว่าทรงมีอาการในต้องผูกไว้เนาะสัอนเราไปัยาไปจัจัทามือไป่อยกไปหาหนมันจผูกเอาไ้กังนอยงโอ้ตอนทียน่ะมันอยากเขาหน่อยปอยมัน อเบ่งแบบมันจีต่างๆแล้วจะว่าิต่างๆแล้วนะบ่้ปต่างๆกติจะกับพวน้อางแตบาี้ต่างๆต่างๆต่ๆ่ๆอยๆๆๆๆาๆ่าต่าางๆต่างๆต่าบต่่างๆอาการ่างๆต่าง่างๆต่าาการๆ่งๆตาีต่าง คำว่าอันอ่าถือผ้าถือยังแบบหุ่นไปหันไปหนีนี่แมนเตรียมนะเนาะทำบนแอ้มนี่แมนไปเลยเออเราบมอยากไปน้ำเขาบ่ไปชาป่าเมนินเขาหม่ไปน้ำบ่ใช้จะว่าลูกเจ้าไปกันนะคือยังเห็นอยู่น่ะเขาแป้งขาวนะ

มันไม่ไดไปไปหาเมือนั้นชอคมืงชาวพงษ์เจนเห็นเชื่อกเขาหามาหิ่ห้อยมาหม่เราตัดได้โอ้ยเนเชื่อเห็นเงาเราตัดเราปาดออกค่ะไปหาหอนทำบ้านน้อยผมบ้านเลไกตัวทีบบอกไปพบผู้ช่วยมอสาวแดงผมเพราะว่าสาวแดงเงินมบาคนก็เป็นป้าวินช่องมือไปหาชองมือไปน้ำน่ะโอ้ยคอยจุดมวยคอยจนทายคุณเห็นชองมือปะช่องมือ่เห็นนั่น อ้ายคอยชนหายแล้วตามบัวเราแล้วให้เราไปหาเราประมัดเอาไว้อ้ายเจ้าช่างให้ผูกไว้โรถขมีอาการเนี่ยโอ้โหมาไม้นาะมันไปอันนี้ใครอยากไปหาคอยมีรถเนา้ว่ารถมันไปใช้อยู่ไปหาโอ้โหหมัดเอาไว้นี่จะหน่อยปล่อยอีกจะมัดเพิ่มเนาะอ่ามอจะมีงเป็นยังอี้ระบาดเนี่ยไปเป็นลูกแตเบิ่งลูกเจ้าก็ได้มันแห้งไห้ฮะ เป็นเป็นได้หนห่อยเขาคือพ่านมัดเจ้าเจ้าหนอได้เจ้าหนอเจ้าหนอหนอจ้าอ๋อไปทางไหนบ้านได้มัดไว้แบบนี้มัดไว้แล้วไรชนเนาะมัดไว้แล้วโปรดชื่อชื่อจะได้หนอเจ้าเล็บผ่ายกระเอิญแต่คนกึกคนกึกชื่อแล้วหนอเนี่ยไรจฉพาะชื่ออะไรแมนชื่อแกะชื่อแกะอ่ะแกะ

แบบนี้ผุดเจ้าไปมัดเอาอยู่พุมม่นบ่มึงจินี่โดยมันจะไปด้าจไปพุ่นบ่เจ้าหิวมาถือผ้าันานะ่ะโดยเออผ้ออาบัยักษรนนี่ละ่ะเออคำไปนี่ผ้านี่เป็นทิมเลยแล้วบอกทิมเราอุยจะมาอยค่อยายเียร้าอืมหัวคอกพมันใส่เนะเอาเอาเอัอวยังบเออ ชีวิตอาภัพสิมหาปีหรือเปล่านี่ใช้วางไดจะขมัดจะวางไดล่ะดาดามัดแขนบห่างห่างใช่นิใชหน่างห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 ่างเราจะไดาแก้ไขแน่จะแก้ใหอันภาษาลาวทึงบอก เราบอกาแก้ให้แล้วแล้เดี๋ยวนี้นะชุบไอ้แก้เจ้าบอกตเดเดวะว่าป in <Four> ูไว้ๆูกไว้แโมม่วนเลยคำููอว่าโดนผูกในบมมวนอยากให้แก่โปะอยากให้ป้ยว่าง่ายใช่ไหมเราเป็นคนสุภาพได้ลึกๆติดใจแล้วเนาะ เบิ่งบ่พาปอยเจ้านั่นเบ้องเบิ่งอาการก่อนเนาะแปลไแปาไปชาวบมันปปอเจ้าเจ้าแปลาพื้นบ่ไปไปน้ำไปน้ำน้ำ่าได้น้ำาเชียคนโคายงมกบมาเวียงมันไปนูนี้แล้วก็ไปหาเวียสิ ประเ็นช่องมือจึเห็นคนเกิกนีไหมไปหาหล่อหล่สดหวยขออยากหายคนเกิกคอาหายกินเข้าเจ้าไหนให้คนเกิกจะกินข้าวหายเลยมันไปมันไปแบบมัเป็นเมือปลาปลาตาปลากมันไปอยู่ปลามันบวมเบื้างลึกตาปลากปลาพังทันคอยไปไปอยู่ปลาเมื่อวันอยู่ปลาแต่อยู่ปลาโดย มาว่ะอยอยากไปอยู่ป่าฉันเาบอกเห็นว่าจมาสปอเอออยากไปอยู่ป่าถึงช่วงเล่ามือนะอันนี้ถึงช่วงมือป่าอะไเนี่ะอือบ้าป่าาไปกึึอยากไปอยู่ป่าพี่น้องเอ้คนกึกเนาะอป่าอืออยากไปอยู่ป่าบ่ป่าเอาแล้วช่างว่าแทบจะโจทย์ป่าอริ เลือกลร,ราเป็นคนจิตใจดีนะเราบ่ได้แบบดาไพ่อยไปเลมีแต่ราว่งยันว่าเราจะพายันเยนไปพันคนบเ,เท่านั้นเนาะเออบพ,พ,พันห่อเล็กน้อยครพันห่เล็กน้อยวบว่าเล็กน้อยนะันไปตีเราบจัก

แก่เป e no? ็นม um ่ต้อยากไปเนาะไปอย่างเดียวพี่น้องเ้ยเห็นอะไรฉะมีแต่ว่านั่นแล้วเจ้าปล่อยกับพอดีเจ้าไปทุกที จังหน่อยสิพาเอาไปเบิ่งลูกชาวพนวิไลพี่น้องเหรเนาะกว่าเราหลักขึ้นกินเข่าน้ำเพื่อนคนชาวบ้านเพิ่นมาโบกเนาะอยู่บ้านตัวน่ะบ้านตัวนาบ้านนาไปหลักขึ้นเพื่อนเขาเจ้าไปเกากี้หิตไปเกากี้หิตได้บมดมาหลุมมันก็ติดแล้วเออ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 ยังเปล่ายังได้มันจังคันไปเลยเลยไง เราอยาใหปยแล้วท้าว่าบาบาข้าวอาบน้ำฮอนได้บหข้าวปดเชือ่อด้ยสิอาบไหันมาละไว้อีกโค้ตีไปไวจุหน่อยตายเลยคันนี่คอยยานนะกูกมนาในายทายาหรอมือเลย

อันยงนี่แมนเอื้อยเนาะเออเอาว่าละตัวนะว่ามาเทียงมั่งให้ลูกสิคกอลูกเปผัดเฮียแล้วหรอกฮ่าฮ่าไปไปอาบน้ำให้ลูกให้แล้วได้จังมาป่อยเนาะแมนมาได้จังป่อยจังหน่อยลราไปทุกที่นะให้เจ้าจะให้นะคนเกืกโลนมัดแล้วเนียพี่น้องเนาะอยู่ก็อยู่ก็โลนมัดแล้วคนเกืก

เคนว่าออภาษาชุมชนเผ่าเราบบอมเนกึกหรอกแต่ว่าง่ายงว่าเราแบบเราบรเทเต็มสติเล่าโบได้นะเล่าขึ้นอยากเป็นเล่าก็เป็นแบบนี้นะต้องไล่หักษาต้องไล่นามัตระวังแบบนี้อ่ามันก็โดยเจ็บชีาลายทานปฏิบัติเป็นยังคือว่าคนกึอคนกือที่จริงเราว่าไล่เราว่าภาษาเราเราว่าภาษาเราหนี่บโได้แต่เราสิีว่าภาษาชนเผ่าพี่น้องเลย เนาะเอาก็ด้วยทายให้พ่อเม่พี่น้องเอฟซี่นีเบิงสมน้ำกันเอา,ปปเาหน้าไปอาบให้ลูกบาเนี่ลูกเป็นขันลูกเป็นขันเอาน้า,นาไปอาบใหเ้เอินเมยบ่เงี้ยวบเงียบ ช่องมองมันจะห่างไปเราเราเล้านว้นที่ีเพื่อน่า่อบ่เป็นว้าวลูกมึงู้ลูกมึงูลูกยืนยืกยืนมึงยอะอ่าอ่เราอยากไปอ๋อขาดบาดนี่ขาดแล้วสะพอนไปแล้วไปแล้ว นี่ไปแล้วเอาเราขึ้นไปทางเพื่อนหน้าบันเฮ้ยเราขึ้นแกะเราขึ้นแกะแล้วปอ,อโบเกตถ่ายบอสหนาที่กล้องเราแกตชื่อเด็เกแกตุเพ้

ก็แต่กูนี่นอหูเหนาะการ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 อย่าาปดป่าเอออ,อ,อย่งมัดข่อยนี่ออคนเกึกปีหนูไงเนาะชีะ้ได้

Chào đôi Chào đôi bà, dạ kiến khảo bà Dạ chào đôi bà Chào hmm? đôi bà Chị chào đôi Cám nhắn mình hả Chào đôi, cám nhắn mình đi <laughs> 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 เราอยากจะโดยเราบรหิผูกแล้วเราบรหิมัดอ่าเพราะว่าอะไรอืมอีกอย่างว่าอีกอย่างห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 ่างอ่าอืมอืมอ่าฮะอืมอ่าฮะโอ้ยเนาะเดือดสั่นเราเลยพี่น้องเลย taxi วา right. นี่อะไรเนาะเพราะว่าปกตินั่นคำว่า พ่อเมยนั่นที่ครอบครัวที่ว่าชมบุญแบกกะกินเถือกินยาเนาะอยากจะดีขึ้นเอาไปปัวไปยังนะพี่เนาะอันนี้สิได้อยู่กันไปแบบนี้แหละทั้งไวันเนาะเออเอ้าเออหนูหนูเอามาเอ้าเอาเอาพี่น้องไปแต่ว่าชิลงคลิปก่อนบัดนี้เนาะให้พ่อแม่พี่น้องเงีซี ในเบิ่งในชมนํากันถ้าวา่าผิดพลาดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนาเดิอพ่อแม่พี่น้องเนาะหรับทิปนี่เดี๋ยวเรเวียงสิมานั่งอยู่โฮมก่อนมันเดิมแดดเดีดเย๋ยวได้นี่มันบ่อดะไรอันน,อนั้นเดี๋ยวได้นี่มาคามกาันไล่ไลพ่อแม่พี่น้องเลยทางนี้เนาะเดี๋ยวมานาั่งนั่งอยู่โฮมก่อนพี่น้อง,งเนาะอย่างไรก็มาเบิ่งมาชมนํากันิปขีข่คงคนเกึกเราจะไปอีกเรากำลังจะไปนะเลาวไม่เห็นมาคามบ่ เออเอ,อือยเราผูกไว้พี่น้องไงเนาะอ้าวฮะพี่น้องไงเนาะสำหรับคลิปนี้เราต้องกราบขอโทษขออภัยนะแม่แม่ FC, อเอฟซีพี่น,อน้องไทยให้พรอแม่พี่น้องเบนะิ้งถ้าผิดอย่างไดก็อ่าบ่าว่าการพี่น้องไงเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอก่าวคำว่าสบายดีพี่น้องเนาะ